กลับมาอีกครั้งนะฮะ กับเกม Don't Starve วันนี้เราจะมา ทำ อาหาร สงสัยกันมากมายเราหาอาหารจากไหนกันได้บ้าง หมดแล้วนะ นี้ผมจะ ทำวิธีหาปลาให้ดูนะ มันมีใยแมงมุม รอมันนะ เยอะเยอะ จับใส่กระโดงกระโดงได้หมด โอ้ เหลือน้อยแล้วเหลือน้อย หายไปเลย จับใส่กระโดงใส่กระโดง นี้กับดักนี้ใช้ได้หลายอย่างจับ แมงมุมก็ได้ จับ กระต่ายก็ได้ได้ละใยแมงมุมหนึ่งอันครับ สองอันแล้ว สองอันก็เพียงพอครับ สำหรับถ้าเราหาปลากิน ไฟแรง <coughs> ร้อนร้อน เป็นวัยรุ่นไฟแรง อันนี้ครับ จะมาสร้างเบ็ดตกปลา ใช้กิ่งไม้กับใหญ่ นี่เนื้อกระต่ายเนื้อเล็กเนื้อเล็ก อันนี้จะเป็นเนื้อที่ได้จากแมงมุมอะฮะไม่แนะนำให้กิน มันเป็นพิษ เรามาลองวิธีตกปลากันเลย คลิกไปนะฮะรอ ปลากินเหยื่อ เช้าแล้ว นี่ ได้ปลามาแล้ว โอ้ ใส่ยากตาย ขากบปิ้งแม่งเลย ขากบกินได้นะฮะ เลือดผมค่อนข้างมีปัญหา เอาฮะ ผมขอจบคลิปนี้ลงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมา รีวิวการ หาอาหารวิธีอื่น การปลูกผัก การ หาน้ำผึ้ง กันนะฮะ